อึ้งนักแสดงรุ่นใหญ่อัปเดตชีวิต แปดสิบ ปีป่วย สิบหก โรค แม่เหน่งเมตตารุ่งรัตน์นักแสดงรุ่นใหญ่เจ้าของฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชียวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงรายงานเอนเตอร์เทนถึงเรื่องสุขภาพในตอนนี้หลังแฟนคลับละครหลายคนเป็นห่วงโดยนักแสดงรุ่นใหญ่คนดังกล่าว เปิดใจว่าปีหน้าแม่ก็จะอายุ แปดสิบ แล้วสุขภาพของเราถ้าว่าดีก็คือโกหก ถ้าจะบอกว่าป่วยก็ป่วยค่ะ คนแก่เนาะตอนนี้แม่อยู่ สิบหก โรคทั้งโรคเกาต์ต่อมไทรอยด์อักเสบมะเร็งลำไส้แต่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด โรคเบาหวาน ทั้งหมดก็คือโรคคนแก่ค่ะ ปวดเข่าปวดข้อลามไปถึงกระดูก มันทำให้เราลำบากในการลุกเดิน ตอนนี้กินแล้วก็นอน เคยขับรถได้ ขับไม่ได้แล้ว อีกอย่างไม่ได้ออกไปไหนเพราะกลัวโควิด คือป่วยเยอะจนจำอะไรไม่ได้ เราก็รักษาไปตามอาการไป ไปหาหมอตามนัดทุกสามเดือนหรือหกเดือนทุกวันนี้มีชีวิตอยู่แค่บ้านกับโรงพยาบาล เจอ สี่ถึงห้า หมอตกใจไหมล่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะมันทยอยมาเรื่อยๆเลย ส่วนเรื่องของตาก็ตามมาภาษาคนแก่ทั่วไป ที่โรคต้อกระจกและต้อหิน ตอนนี้ผ่าตัดเปลี่ยนเลนเรียบร้อยแล้วก็ดีขึ้น แต่ต้องไปพบหมอตามนัดกันค่ะ เพราะว่าเราโชคดีที่ตัดสินใจผ่าตัดไปเมื่อสองปีที่แล้ว เพราะโรคที่เราเป็นมันสามารถทำให้เราตาบอดได้เลย และเราก็มีหมอเก่งเปลี่ยนเลนตาทั้งสองข้างตอนนี้ชัดเจนไม่ต้องใส่แว่นแล้วแค่ใส่บางครั้งเท่านั้น แต่พอถามถึงเรื่องของงานในวงการบันเทิง ตอนนี้ก็จะมีไปรับเล่นเป็นนักแสดงรับเชิญบ้าง เพราะเราจะรับได้นิดหน่อย รับได้ไม่เกินสิบตอน รับเท่าที่เราไหว จะให้เล่นเยอะเหมือนเมื่อก่อนคงไม่ได้ เพราะเราเดินเหินไม่ไหว ซึ่งผู้จัดเขาก็ให้เราเล่นบทแก่ๆนั่งๆนอนๆอยู่กับที่ไม่ต้องเดินไปไหนมาก จะรับเล่นค่ะ อยากฝากถึงแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบพระคุณแฟนๆทุกคนที่น่ารักที่ถามถึงเรา เพราะสิ่งนี้แหละมันเป็นกำลังใจให้เราเข้มแข็งเวลาท้อแท้เวลาเราออกไปข้างนอกใครทักก็ดีใจ มันเหมือนเป็นยารักษาใจอย่างดี เหมือนเรายังเป็นที่รักอยู่ยังมีแฟนคลับเอ็นดูเราก็ชื่นใจ มันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ลืมเมตตารุ่งรัตน์ ได้ตอบแทนของคุณคุณทุกคนยังไง ก็ขอบพระคุณที่แฟนคลับตั้งแต่แรกก็ไม่ทิ้งกันเป็นมิตรภาพที่ดีที่ทำให้เรามีความสุขค่ะ ทุกคนไม่ลืมเราเราก็จะไม่ลืมแฟนๆเหมือนกันค่ะ นักแสดงรุ่นใหญ่เหน่งเมตตา รุ่งรัตน์ คว่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า หกสิบ ปีผ่านงานการแสดง และมีผลงานโทรทัศน์มากกว่า ห้าร้อย เรื่อง พร้อมทั้งมีรางวัลการันตีฝีมือการแสดงทั้งรางวัลตุ๊กตาทอง และรางวัลโทรทัศน์ทองคำอีกด้วย